สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะพามารับชมความสวยงามนะคะ ของบอนสีที่มีชื่อว่าอัมพรนะคะ นี่นะคะลักษณะใบของน้องสวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องได้ทิ้งใบไปนะคะป้าแต้ก็เลยได้ล้างหัวนะคะทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะอ่าแล้วก็นำน้องนะคะมาฝังลงในกระถางใหม่นะคะ พอน้องแตกใบใหม่ขึ้นมานะคะ ว้าวมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คือน้องจะกัดสีพื้นใบนะคะ เป็นสีแดงเลยนะคะ สีแดงเกือบเต็มทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีจุดขาวนะคะ ที่แต้มนะคะบนพื้นใบที่เป็นสีแดงนะคะ กระจายไปทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ และบริเวณที่เป็นจุดขาวนั้นนะคะ ก็จะมีสีเขียวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกของอ่าใบนะคะ ก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ สะดือแล้วก็อ่าตรงกลางใบก็จะเป็นสีแดงนะคะ บริเวณขอบใบทั้งหมดค่ะ ก็จะอ่าเป็นสีเขียวนะคะ ริมริมขอบใบเนี่ยนะคะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีที่มีชื่อว่าอัมพรนะคะ หลังจากที่น้องทิ้งใบไปแล้วนะคะอ่าแล้วน้องงอกขึ้นมาใหม่นะคะ ใบน้องน่ะจะสวยมากเลยนะคะ สวยแบบตะลึงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ลำต้นน้องก็จะออกเป็นสีดำนะคะ แดงออกดำเลยนะคะเพื่อนๆนะคะกำลังปั้นหลอดมาใหม่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีอัมพรค่ะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนไทยโบราณนะคะอ่าน่าเก็บน่าสะสมอีกตัวหนึ่งค่ะ ถ้าน้องทิ้งใบไปนะคะอ่าไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เราจัดการอ่าล้างหัวใหม่นะคะ แล้วก็เอาน้องมาปลูกนะคะ เปลี่ยนดินใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดน้องนะคะ ฆ่าเชื้อนะคะด้วยน้ำปูนใสนะคะ แช่น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็เอานำน้องมา ปลูกลงกระถางใหม่นะคะ น้องจะกัดสีมาสวยนะคะ สวยกว่าใบเดิมอีกนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พามารับชมความสวยงามนะคะของบอนสีนะคะที่มีชื่อว่าอัมพรนะคะ ใบจริงสวยกว่าในกล้องนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ ความบันเทิงความรู้แล้วก็สาระประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับบอนสีที่มีชื่อว่าอัมพรนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ก่อนจากลากันไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ป้าแต้จะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ